ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Football Today นะครับผม ก็วันนี้เนี่ยมาอัปเดตอีกข่าวหนึ่งนะครับผมที่ไม่ได้ข่าวใหญ่อะไรมากนะครับแต่ก็ถือว่ามีความน่าสนใจนะครับสำหรับวงการฟุตบอลไทยนะครับก็มีข่าวนะผมว่าเมืองทองยูไนเต็ดนะครับผมจะส่งคคนะคำยกนะครับผมไปฝึกซ้อมกับอุราวะเรดไดมอนด์ประมาณสองสัปดาห์ในช่วงปิดซีซั่นนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมของสาวกกิเลนผยองนี่ครับแล้วก็แฟนๆทีมชาติไทยนี่ครับผมแน่นอนว่าในมุมผมเนี่ยผมการส่งนักเตะไปต่างประเทศเนี่ยนะครับถึงจะไม่ได้ลงนะครับ หรือว่าจะได้ลงเยอะนะครับแต่แน่นอนว่าได้ลงเยอะเนี่ยมันก็จะดีกว่านะครับแต่ว่าการฝึกซ้อมนะครับระบบการฝึกซ้อม อะไรพวกนี้ของต่างประเทศนะครับผมของญี่ปุ่น เคลีกหรือว่า ในยุโรปเนี่ยมันดีกว่าในประเทศไทยแน่นอนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่านะ คือการส่งออกไปเนี่ยมันเหมือนกับเพิ่มประสบการณ์ให้นักกีฬานะครับแล้วก็ เอ่อกลับมาช่วยทีมกลับมาช่วยทีมชาตินะครับผมแต่ว่าคคณะเนี่ยยังไม่ได้จะไปเป็นผู้เล่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแค่ไปร่วมฝึกซ้อมเฉยๆนะครับแล้วเขาก็น่าจะดูอีกทีนะว่าจะเอาหรือไม่เอานะครับน่าจะเหมือนกับทางวีระเทพนะครับแล้วก็เจริญศักดิ์วงกรในปีที่แล้วนะครับที่ได้ไปฝึกซ้อมกับอุราวะเหมือนกันนะครับ ก็คคณะเนี่ยช่วงนี้ก็ฟอร์มดีนะครับในแมตช์ล่าสุดเนี่ยก็ยิงไปหนึ่งลูกนะครับจากความขยันนั่นเองนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆมาก็อาจจะมีหลุดไปนั่งมานั่งสำรองบ้างสักเล็กน้อยครับแต่แน่นอนครับว่าก็ต้องดูกันต่อไปนะเพราะคคณะเนี่ยมันมีของแน่นอนนะครับเชื่อผมเถอะนะฮะมันมันเล่นดีนะครับในหลายๆแมตช์นะอาจจะแมตช์อาจจะดูมุ่งยิงไปบ้างหรือว่าอะไรไปบ้างแต่ว่ามันก็ยังแค่สิบเก้าปีนะครับสำหรับคคณะนะก็ติดตามกันต่อไปครับฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม